พระคาถาคุณแผนกันผีก่อนจเจริญภาวนาให้ท่องนโมสามจบก,ก่อนแล้วตามด้วยพระคาถาดังนี้นโมพุทธายะมะพะทะนะพะกะสะัจะสัพพีทวาปีสาเจวะอาจะวะกาทยโยปิยะคัดขังตาละปัตตังทิสวาสัพพียักขาปลา สักกัสสะวชิราวุทังเวสวรณัสสะขะทาวุธังอจัวกัสสะทุสาวุธังยะมะนัสสะนายะนาวุธังอิเมธิสวาสเพยักขาปะลายันติใช้สวดทุกครั้งเมื่อต้องการเดินทางอ้างแรมนอกสถานที่ กราบสาธุสาธุสาธุ